สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ ทุกๆคนนะครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับหรือว่างวดหน้านั่นเอง ใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด นะครับ แล้วใครชอบคิดชอบคำนวณก็เช่นกันนะครับ สูตรนี้นะครับมีความแม่นยำมากนะครับยังไม่ผิดเลย นะครับยังถูกต่อเนื่องนะครับเลขในแต่ละงวดคิดได้งวดละสามชุดเท่านั้นเองนะครับในตำแหน่งสองตัวล่างรัฐบาล ก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับกองสลากที่เขาตักค่าตวงมานะครับแบบนี้ นะครับ เก้าเก้า เจ็ดหนึ่งนะครับหกห้า แล้วงวดที่ผ่านมาก็ศูนย์เก้า นะครับทีนี้วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับหลักหน่วยที่เราฟันธงให้นะครับจะเป็นเลขตัวนี้ สอง สี่ แล้วก็หก เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้เลือกตัวที่มีสองมีสี่มีหกนะครับอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับทีนี้สูตรนี้นะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วหลักสิบจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ทุกงวดเลยจะมีตัวเดียวแบบนี้ มาวางข้างหน้า เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับเลขตัวเดียวคิดกันยังไงนะครับแล้วก็สอง สี่ หกด้วยนะครับ ว่าคิดกันยังไง นะครับแล้วเราก็จะมาดูด้วยว่าวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับคิดได้เลขตัวไหนบ้าง อันนี้ผมจะทำให้ดูพอเข้าใจนะครับทุกคนจะได้คิดเองได้ นะครับผมจะคิดได้ดูจากวันที่สองพฤษภานะครับ เลขงวดนั้นนะครับแปด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้าข้างล่างออกหกห้า เวลาเราคิดจากงวดนี้ก็ไปออกวันที่สิบหกพฤษภานั่นเอง นะครับ ใครที่ดูเป็นประจำนะครับคงพอจำวิธีการตั้งตัวเลขได้นะครับเรานำปีพศมาตั้งทำเราเลือกในตำแหน่งสามตัวข้างหลังนะครับห้า หก หก ฝั่งนี้จะเป็นหลักสิบนะครับเราตั้งแบบนี้ฝั่งนี้จะเป็นหลักหน่วยนั่นเอง นะครับ เวลาเราบวกกันนะครับตำแหน่งที่เราต้องใช้นะครับ ตรงนี้รางวัลที่หนึ่งตรงนี้สองตัวล่างนะครับเลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สองต้องจดให้ถูกต้องก่อนนะครับห้ามสลับกันเด็ดขาด ห้ามสลับกันนะครับจะเอาหนึ่งไว้สอง สองไว้หนึ่งก็ไม่ได้นะครับ นะครับคำนวณไม่ได้นะครับ จุดที่เราต้องคำนวณนะครับไปดูหลักสิบก่อน หลักสิบให้ทุกคนวงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่ง นี่คือจุดแรกนะครับ หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าไปบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่ง เลขท้ายนั่นเอง จำจุดไว้ดีนะครับทุกงวดเราใช้จุดนี้แล้วก็จุดนี้บวกกัน ฝั่งหลักสิบนะครับ ส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับให้วงไปที่หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบ ครั้งที่หนึ่งเลขหน้าหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านั่นเองสองจุดนี้รวมแต้มกันนี่คือหลักหน่วยจุดที่เราต้องใช้ทุกงวด วิธีการตั้งตัวเลขเลขสี่มาตั้งได้เลยนะครับ แบบนี้หกบวกเจ็ดได้สิบสามก็มาตั้งได้เลยแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นเลขเก้า ศูนย์บวกแปดจะได้แปดก็มาตั้ง วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับสี่บวกห้าจะได้เก้า สามบวกหกก็จะได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดก็คือแปดนะครับบวกให้เหลือตัวเดียวค่อยเพิ่มแต้มเป็นเก้าเป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง แล้วก็เป็นสองแบบนี้ เลขหลักสิบจะมีห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยเก้าบวกห้าได้สิบสี่นะครับแปดบวกหกก็สิบสี่ สี่บวกสี่จะได้แปด แปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองแล้วก็เป็นสามแบบนี้ นะครับหลักสิบจะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีทั้งหมดหกตัวนะครับจะมากกว่าตัวหนึ่งทีนี้เวลาเราจับคู่กันเนี่ย เลขทั้งหมดจะเป็นสามสิบคู่ ทีนี้สามสิบคู่นะถ้าเกิดเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนอันดับแรก วิธีการตัดนะครับให้เรามองไปที่หลักหน่วยก่อน เอาหกตัวก่อนนะครับ ให้เรามองไปที่หลักแสนกับหลักพันของรางวัลที่หนึ่ง จุดนี้สำคัญนะครับจะเป็นตัวตัดตัวเลขหลักแสนกับหลักพันนะครับจำให้ดีนะครับบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง ให้เอาเลขหนึ่งมาวางข้างหลังตัวนี้ ให้คู่กับเลขหกตัวนี้ แล้วเราก็บวกกัน หนึ่งบวกหกจะได้เจ็ด หลังจากได้เจ็ดแล้วนะครับเลขเจ็ดตัวนี้สำคัญนะครับ เลขเจ็ดนี้เป็นเลขคี่นะครับให้ทุกคนมองหลักหน่วยไปที่เลขคี่ ที่เราเลือกออกมาก็จะเป็นเลขเก้า เลขหนึ่งและก็เลขสามนั่นเอง เลขคู่เราจะไม่เอานะครับถ้าตัวนี้เป็นเลขคู่เราก็เลือกเลขคู่ แบบนี้เป็นเลขคี่เราเลือกเก้า หนึ่ง สามนะครับจับคู่จะได้สิบห้าคู่ แต่ทีนี้สูตรนี้นะครับเราสามารถตัดให้เหลือแค่สามชุดในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อย่างที่ผมได้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเหลือแค่สามชุด ก็คือไปตัดที่หลักสิบนะครับ ตำแหน่งนี้บวกกันได้แปด นะครับแล้วเราก็บวกคู่ของมัน แปดบวกหกได้สิบสี่ สี่ตัวแทนจะเป็นเลขเก้าคำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดนะครับผลบวกของห้าเราเรียกว่าตัวแทนเลข สี่บวกห้าจะได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ นะครับผลบวกของห้านะครับคงพอเข้าใจนะครับ เราต้องเอาตัวนี้ไปตัดตัวนี้ออกมาไปเลือกออกมานะครับเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับฟันธงไปที่หลักสิบ วิธีการเลือกง่ายๆนะครับตัวไหนที่มาพร้อมกันแบบนี้ เราเลือกออกมา แล้วก็นำไปจับคู่หลักหน่วยที่เราเลือกไว้ ก็จะเป็นเก้าเก้าตัวแรก นะครับ เก้าหนึ่งตัวที่สอง แล้วก็เก้าสามตัวสุดท้ายนั่นเอง แบบนี้ เลขจะได้สามชุดแบบนี้ทุกงวดนะครับเราคิดจากวันที่สองพฤษภาออกวันที่สิบหกพฤษภางวดนั้นออกมาเก้าเก้า เก้าเก้านี้ออกยากมากนะครับ แต่ว่าออกมาสองครั้งแล้วนะครับออกติดติดกันด้วยนะครับข้ามแค่งวดเดียวเอง นะครับเลขสามชุดอย่าไปตัดออกนะครับ ไปเสี่ยงได้นะครับสามชุดไม่เยอะนะครับผม งวดถัดไปเวลาเราจะคิดอีกคำนวณอีกนะครับเราก็ไปจดข้อมูลตามที่ผมแนะนำนะครับโดยเฉพาะเลขหน้าหนึ่ง สองเรียงให้ถูกต้องแค่นั้นเองเราก็คิดเลขได้เลย ถ้าเรียงผิดเลขจะเพี้ยนทันทีนะครับ ปีพศมาตั้ง จุดเดิมนะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายบวกกัน นะครับไปดูที่หลักหน่วยบ้างนะครับวงไปที่หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบครั้งที่สองของฝั่งเลข หน้านั่นเอง วิธีตั้งเลขก็เหมือนเดิมนะครับเลขสามตัวนี้ก็มาตั้งได้เลยนะครับ หกบวกเก้าได้สิบห้า เลขสามมาตั้งได้เลย สามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์แบบนี้ แล้วเราก็บวกลงมาแปด หนึ่ง ตรงนี้เป็นเลขเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองและก็สามแบบนี้ หลักสิบมีห้าตัวนะครับหลักหน่วยได้แปด ได้หก ได้สี่นะครับสี่เพิ่มเป็นห้า ห้าเพิ่มเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าหลักหน่วยจะมีทั้งหมดหกตัวนะครับจับคู่ทั้งหมดก็จะได้สามสิบคู่ นะครับสามสิบคู่คงจะไม่ไหวนะครับไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดนะครับหาไม่ได้หรอกครับเราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก็คือสิบห้าคู่ก่อนอันดับแรก จำได้ไหมครับเราวงไปที่หลักแสนกับหลักพันนะครับเหมือนเดิม สองจุดนี้รวมแต้มกัน หนึ่งบวกสองได้สามนะครับมาวางตรงนี้ แบบนี้ แล้วเราก็บวกคู่เข้ามัน สามบวกหกจะได้เก้า เพราะฉะนั้นเลขเก้าเป็นเลขคี่นะครับทุกคนก็ต้องมองไปที่เลขคี่นะครับก็คือห้า เจ็ดและก็เก้านั่นเอง ห้าตัวกับสามตัวก็จะได้สิบห้าคู่ เราจะตัดให้เหลือแค่สามคู่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับมีที่ไปที่มานะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆนะครับ บวกกันได้เก้า เดี๋ยวถ้าใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับทุกหลักทุกตำแหน่งเดี๋ยวผมส่งให้ จะได้ไปนั่งคิดเองทำเองได้นะครับในงวดถัดๆไปนั่นเองนำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ บวกกันนะครับ เก้าบวกหกได้สิบห้า ห้าตัวแทนศูนย์นะครับผลบวกของห้านะครับคงพอเข้าใจนะครับ แล้วเราก็เลือกตัวเลขออกมานะครับตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้แหละเป็นตัวที่เด่นที่สุด เราก็นำไปจับคู่หลักหน่วยที่เราเลือกไว้ ตัวแรกก็จะเป็น ศูนย์ห้า ตัวนี้ ตัวที่สองจะเป็นศูนย์เจ็ด ตัวที่สามจะเป็นศูนย์เก้า แบบนี้ วันที่สิบหก พฤษภานะครับคำนวณออกวันที่หนึ่งมิถุนาออกมาศูนย์เก้า สูตรที่ได้ไปนะครับเวลาเราได้ไปแล้วไปคิดเองไปทำเองนะครับเรารีบไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ นะครับเพราะว่าใกล้ๆจะหาไม่ได้เดี๋ยวเลขจะดังแล้วก็จะมีเลขอั้นเยอะ อย่างเลขตัวนี้เนี่ย บางคนก็ไม่สามารถที่จะไปเลือกได้ไปซื้อได้ นะครับ ศูนย์เก้า แบบนี้ นะครับวิธีคิดไม่ยากนะครับสูตรทุกสูตรนะครับทุกคนคิดเองได้อยู่แล้วนะครับตามตัวอย่างที่ผมได้ทำให้ดูตรงนี้ เพียงแค่เราไปจดรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าเรียงให้ถูกต้องแค่นั้นเองแล้วก็วงตำแหน่งตำแหน่งนี้ ทุกจุดเลย นะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่ผมมาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก นะครับทุกตำแหน่งมีความสำคัญนะครับแต่เลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้เราต้องรู้ตำแหน่งนี้ตัวสุดท้ายนะครับแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองพลิกตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ ใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ อยากคิดเป็นทำเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ทักมาหาผมได้ตามเบอร์นี้ นะครับทักมาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง ทักมาหาผมได้ นะครับหรือใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามานะครับ สูตรที่ส่งไปให้นะครับ วิธีคิดจะเป็นแบบนี้แหละ พร้อมกับช่วยดูแลนะครับช่วยสรุปตัวเลขให้ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่จะถึงนี้ด้วยพร้อมเลย นะครับไปเลือกเอาไว้แต่เนิ่นๆเราส่งให้จำกัดนะครับติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับผม เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่สิบหกมิถุนายนคิดได้เลขตัวไหนบ้างเราคิดเหมือนเดิมนะครับปีพศมาตั้ง จุดก็ใช้จุดเดิมนะครับเพิ่งออกไปคงพอจำได้นะครับ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักร้อยครั้งที่สองบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง ฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งหลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักสิบครั้งที่สองของฝั่งเลขหน้า เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เอาสองมาวางตัวนี้ นะครับเจ็ดบวกศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็จะได้เท่ากับเลขเจ็ด เลขสองมาวางตัวนี้แปดบวกศูนย์ก็ได้แปด เราก็บวกกันลงมานะครับได้เจ็ด ได้สามนะครับบวกกันได้สิบก็คือศูนย์นั่นเองเพิ่มเป็นหนึ่ง เพิ่มเป็นสอง เพิ่มเป็นสามแล้วก็เพิ่มเป็นสี่แบบนี้ จดไว้ดูได้เลยนะครับนี่คือหลักสิบวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ สองบวกห้าได้เจ็ดนะครับแปดบวกหกได้สิบสี่ สิบเอ็ด ก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งเพิ่มเป็นสองนะครับสองเพิ่มเป็นสามนะครับ เป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกนี่คือหลักหน่วย จับคู่ได้สามสิบคู่ สามสิบคู่ นะครับ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งคือสิบห้าคู่ คงจำได้นะครับวงไปที่หลักแสนกับหลักพันนั่นเอง สองจุดนี้รวมแต้มกันนะครับได้เท่ากับเลขหกนั่นเองนะครับนำมาวางตัวนี้ แล้วเราก็บวกกัน ได้สิบสองก็คือสองเพราะฉะนั้น วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับตามสูตรแล้วนะครับตัวนี้เป็นเลขคู่หลักหน่วยก็คือศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับทั้งหมดจะมีห้าตัวนะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมด เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเลขก็มากับสูตรนี้แหละ ตัวที่เป็นเลขคู่นะครับที่เราเห็นก็คือเลขสอง เลขสี่ และก็เลขหกนั่นเอง ที่ผมได้ฟันธงให้นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าหลักหน่วยนะครับเป็นสอง สี่ หก นะครับจับคู่ได้สิบห้าคู่ ผมจับคู่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเลขสิบห้าคู่นะครับจับคู่แบบนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่จะเป็นหลักสิบนะครับตั้งแบบนี้แล้วก็หลักหน่วยก็จะเป็นสอง สี่ หกนั่นเองสอง สี่ หกเนี่ยถ้าจับคู่ถูกต้องนะครับเลขสิบห้าคู่จะเป็นแบบนี้ วันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับคืองวดหน้านั่นเองนะครับ เลขทั้งหมดมีสิบห้าคู่นะครับลองพิจารณาดูนะครับถ้าใครสามารถที่จะนำไปเสี่ยง สลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลขกลุ่มนี้นะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้นะครับชุดใดชุดหนึ่ง ภายในนี้แหละ นะครับแต่ถ้าใครมีทุนน้อยนะครับอยากจะเลือกแค่สามคู่เราต้องรู้จุดนี้ รับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่ได้ชักชวนให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับ ใครอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับคิดเองทำเองได้ทุกงวดงวดถัดไปก็ทำเองได้ นะครับแล้วก็ต้องแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับผมช่วยดูแลคำแนะนำอยู่แล้วนะครับสนใจอยากได้สูตรก็ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง หรือใครอยากจะพูดคุยกัน อยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับสูตรที่ส่งให้จะมีสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็สูตรสองตัวล่างด้วย คิดได้งวดละสามชุดเท่านั้นเอง นะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับเลขกลุ่มนี้ ตัวไหนจะออก นะครับมาลุ้นกันนะครับ ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เวลามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ